มันชาร์จกูอีกแล้ว ไอ้มิวไกทำไมเราจับสองตัวเลยวะไอ้เหี้ย อย่าอย่าทำกู
ผมล่อมันลงเนินแล้วก็ให้มันติดข้างล่างพี่
อย่าทำกูอย่าทำกูอย่าทำกู มาเด้ มาเด้ว้าวว้าวว้าวมึงได้เหรอ
จะเรียบร้อย ผมอยู่ในที่ที่ดีกว่า
แมวกูอยู่น้ำ วิ่งตามกูไม่หยุด
พี่อยู่ไหนพี่ล่อมาบ้าน
นี่กูอยู่ข้างบนมันไม่น่าตามกูขึ้นมาได้ ใช่ไหม นี่เสร็จกูดิ ว้าวโหแม่งทะลุหินเลยมิวเมียตายแมวแมวกูตาย
สู้ๆครับ
กูตายแน่เลยกูวิ่งไม่ได้กระดูกกูแตกเอื้อ กูชักกระเดวมิวมิวกูตุย part เดียวกูตายไปสองชีวิตเลยไอ้บ้าเฮ้ยโอ้โหแม่งยืนเฝ้าศพกูเลยมิวมึงคิดดูดิ ไอ้เหี้ยใจมึงเอามาหิดจังอะ
ไม่ตีพี่หรอก
มาแล้วมาแล้วเจอแล้วกูเจอศพตัวเองแล้ว มิวเจอศพตัวเองแล้วรูดให้หมดรูดให้หมด โอ้โหเสื้อผ้า เสื้อผ้าหน้าผมยังอยู่ครบเป๊ะมึงไม่ได้เก่งเลยควายฝากไว้ก่อนเถอะ
จริง
มิวอยู่ไหน
ผมอยู่ที่เดิมพี่
อยู่ที่เดิมพี่กำลังไปน้องพี่กำลังโปรยหูมิวมันนานว่ากว่าจะจับมันได้อ่ะฮึบ
อุ๊ยมันหนีพี่
มันหนีเหรอแสดงว่าใกล้แล้ว พี่วิ่งเองพี่ล่าเองน้อง
ระวังมันหลอกนะพี่
ไม่มีหลอกอะไรทั้งนั้นอ่ะ เออ มิวมิวมิว ทางไหนมิวทางไหนเหี้ย ขึ้นขึ้นขึ้น
มันเหลี่ยมพี่มันหลอก
เอ้ยมาดิมาดิมาดิ
โดดขึ้นหินพี่
เออกูติด <laughs> เกือบเกือบ
เฮ้ย หนีอีกแล้วหลอกอีกหรือเปล่า
เออ มาดิ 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 มาดิไปไหน ไปไหน โดนลุมมึงโดนลุมแล้ว มึงโดนลุม
นี่แน่
โอ้โหแม่งเอ้ย
โห
หนีกูจนหนังยางติ๊กกูแตกอะ มาดิแม่งหลอกเรา แม่งหลอกเราแม่งหลอกเราไอ้นี่มันร้าย ไอ้นี่มันเป็นตัวแสบเห็นลุ่มแม่น้ำ อืมแม่งอึดมาก มึงสลบสักทีดิชิบหาย ตายตายสักทีสักทีล่วงสักทีล่วงสักทีเถอะพ่อพ่อล่วงเถอะพ่อเฮ้ยมันอึดจังวะ ไอ้เหี้ยกูจับโกเลมยังไม่ยากขนาดนี้เลยไอ้สัตว์ แม่งเกิดชิบหาย ไอ้เหี้ยมึงเกิดจังอ่ะ
เฮ้ยมันจะตายแล้วนะเลือดเต็มตัวแล้ว
เออมึงจะตายแล้วมึงยังไม่สลบเลยไอ้เหี้ย
อืมตาย ไม่เป็นไรพี่ถือว่าเป็นสเต็กยามเย็น
มิวฟังพี่นะสเต็กอ้อมมึงอะ <laughs> ทำไมอะทำไมเราถึงจับมันไม่ได้วะมิว
นั่นดิพี่
ทำไมอะ ปกติเราก็จับสามเขากันนี้คุณผู้ชมคือยิงให้มันสลบครับแต่รอบนี้คือมันไม่ยอมสลบเว้ยจนมันตายอะ <laughs> ทำไมวะน้องมีเหตุผลให้พี่ไหม
เออ เราเก่งเกินไปพี่
เฮีย อะไรวะเนี่ย เราก็ยิงปกติเลยครับไม่เกี้ปกติเลยนะครับ ไอ้มิวมึงกำลังทำอะไรอ่ะ
จับม้าดีกว่าพี่แครอท
เดี๋ยวแม่งว่าง มึงว่างเหรอหมาหมาช่วยฟาร์มปะหมาช่วยฟาร์มปะมิว
ฟาร์มได้
เฮ้ย
ฟาร์มได้
หมาฟาร์มอะไร
ฟาร์มเบอร์รี่เนี่ยพี่
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้เราไปจับสามหัวกันทำไมอ่ะ
ก็เห็นพี่เจอพอดีไง
กูอยากบีบคอมึงว่ะมิวไอ้สัส แล้วไหนเอามานี่พี่จับหมามึงนี่น้อง
มีแครอทอยู่แถวๆนั้นนะพี่พี่ลองเลย
เก็บตามพื้นเลยเหรอ
ใช่ แต่ผมจับไม่เป็นนะ
เอากูเห็นมึงขี่ไปแล้ว
ก็เว้ยอ้าวผมสลบแม่งดีดกะโหลกผม
ใช่เหรอ
ใช่
เอากูดูว่ามึงจับเสร็จแล้วเพื่อแต่หมาขี่ได้เลยนี่ใช่ป่ะไม่ต้องมีอาน
น่าจะใช่นะพี่
โหยาวเลยคุณผู้ชมอย่างนี้ยาวแน่นอนครับยาวแน่ครับการใช้ชีวิตในนี้ยาวแน่ๆเฮ้ยถ้าเราจับหมาได้เราสามารถขี่ไปจับพาราซอได้ไงที่พี่คิดไว้อะแต่หมาคือยังไงมันจับยังไงยากมิว
จริงพี่ เราต้องทำกรงขังไว้พี่แล้วเขาจะเอา
ฮะ
เอาแครอทไปเทมันแล้วขึ้นขี่
ต้องขังมันไว้ในกรงเหรอ
ใช่พี่มันได้ไม่วิ่งไปทั่วไงแบบนี้
โอ้โหเฮียยากเลยนะมิวทำกรงอะเรื่องใหญ่นะมึงในเมื่อที่ที่เราเกิดเนี่ยคุณผู้ชมมันไม่มีพาราเซอร์คือมันไม่มีจริงๆครับผมหากันแล้วนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนแผนนะครับผมเริ่มจากการจับม้าแม่งเลยครับถ้าเราจับม้าเสร็จเนี่ยเราสามารถขี่ม้าไปจับพาราเซอร์ได้นะครับพาราซอเออ ตั้งชื่อเหมือนกันทำส้นตีนเลยเวยนี่มาแล้วพี่มาแล้ว โอ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
เอออย่างนี้เลยพี่
มันอยู่ในกรงยังเอ้ยมันอยู่ในกรงกันเลยมิว
ใช่ใช่รอรอมันใจเย็นก่อนพี่ค่อยเอาแครอท ให้มันหายตกใจก่อน
<laughs> นี่คือวิธีการจับม้าเหรอไอ้ทำไมวิธีมึงดูโง่จังวะแต่ใช้ได้จริงนะเออมาติดมาติดมาติด
โอ้ยมันกลัวพี่แป๊บนึงแล้วผมออกไม่ได้
ชิบหายแล้วโอเค
หาตัวสำรองไว้ก่อนพี่
เออดีดีดีแต่ม้าน่าจะขี่ได้เลยนะคุณผู้ชมนะเท่าที่ผมเดาๆนะครับ
เฮ้ยข้างหน้าพี่พี่มีแครอทปะ
ไม่มีจะมีได้ไงกูฟาร์มหาไม่เจอมึงเจอได้ไงกูยังงงอยู่เลยเนี่ยปกตินึกว่าแครอทต้องปลูกเอาหาได้อีกตัวแล้วคุณผู้ชม อุ๊ย หวัดดี ดูดิน่ารักเชียวไอ้มิวมึงทำอะไรอะ
ขี่พี่
แล้วแม่มึงขี่มันได้เลยอะ
มันเป็นวิธีการจับพี่
อ๋อเหรอขี่ได้แป๊บเดียวเหรอ
ขี่แล้วก็ต้องให้อาหารข้างบน
ฮะ แล้ว
พี่
<laughs> เอาแล้วมึงขี่ได้นานไหม
สักพักพี่แต่คุมไม่ได้นะมันจะวิ่งเลยนะ
อ๋อเหรอ อ๋อคือมันจะวิ่งตามใจเลย
ใช่
เชี่ยอย่างเท่คุณผู้ชมอย่างเท่ผมเพิ่งรู้วิธีการจับม้าเนี่ยไม่กูไม่มีแครอทอ่ะกูอยากจับมันทำไงอ่ะ
พี่ไปหาแครอทมาดิพี่
ไม่มีฟาร์มแล้ว
เดี๋ยวผมกลับไปพอมาแค่นั้นแหละพี่แป๊บนึง
ได้แล้วเหรอ
อย่างพี่ห้าสิบอยู่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยห้าสิบแล้ววะน้องได้เรื่อง ขอแบบ
เจ็ดสิบละ
เฮ้ยมาแบบว่าม้านิลมังกรเลยป่ะบินมาเลยอ่ะ
จริงพี่ฮะ
ไอวิวสองกูจับมึงเนี่ยแครอทไหมกูมา
แป๊บนึงพี่ผมผมสมาธิอยู่
ต้องใช้สมาธิด้วยเหรอคือมันมีหลอดขึ้นมาเหรอ
เก้าเอ็ดแล้วพี่อีกคำเดียว
เฮ้ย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 เวอร์เวอร์อีกคำเดียวมิว
รอแป๊บนึง
สู้ๆเนี่ยผมไม่เจอจริงๆเนี่ยแครอทไอ้มิวมาเจอได้ไงวะนี่ฟาร์มมายังไม่เจอเลยครับมิวมันเจอเฉยเลยวะดวงมันดีจัง
และผม มานี่มังกรมาแล้วครับ
ไหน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 อย่างเท่
นี่ฟาร์มเบอร์รี่ได้พี่
แล้วทำอะไรได้วะ ฟาร์มได้ปะ เฮ้ยถ้าฟาร์มเบอร์รี่ได้แล้วเราจะไปไอ้นี่ทำไมอ่ะเราก็ไม่ต้องไปไอ้นี่แล้วไม่ต้องไปจับพาราซอแล้วก็ใช้แม่งฟาร์มเบอร์รี่ลองดิ
ใช่พี่ ใช่พี่ อ่าพี่ลอง
คือมันอยู่ในตัวมันเหรอฟาร์มเบอร์รี่อ่ะหาก่อนนะครับ อ๋อกดคลิกขวาคือเป็นการดีดกระโหลกเออ เออไม่ต้องใช้แล้วพาราซอกูใช้ม้านี่แหละคุณผู้ชมเฟี้ยวกว่าเยอะต่อไปพี่ว่านะเราต้องเริ่มทำทำบ้านนะครับแล้วก็เตรียมต้องคาบคงคาบคกแล้วคุณผู้ชมเพื่อที่จะเอาไว้ทำยานะครับผม
ได้พี่
อืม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 โอ้ยฟาร์มได้เบอร์รี่เยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ ไม่ใช่เล่นๆนะ คือมันฟาร์มได้แต่คลิกซ้ายใช่ป่ะคลิกขวาได้ป่ะเอ้ยคลิกขวาก็ได้นี่หว่า
ที่ขวาเป็นเป็นดีดกะโหลกสัตว์พี่ให้ให้มันสลบ
โล
ใช่ครับ
นี่ก็แสดงว่าก็คือเอาไปจับสัตว์ได้ด้วยดิเวอร์
อาจหน้าลองจับนกไว้พี่
โอ้โหดูแม่งโดดดิ มิว แม่งโดดโคตรไกลเหี้ยกับจิงโจ้ ชอบ ชอบ love love โอ้โหนี่ถือว่าเป็นสัตว์ตัวแรกในซีรีส์นี้เลยนะคุณผู้ชมนะช่วยตั้งชื่อหน่อยดีกว่าคนดูให้คนดูตั้งชื่อหน่อยน้องม้าเนี่ยควรจะชื่ออะไรดีนะครับ เดี๋ยวเริ่มทำบ้านกันดีกว่านะครับผม เราเลอะเทอะกันมานานแล้วนะครับโอ้ยแม่งเอ้ยเลเวลพี่ไม่ up ว่ะมิวโอ้เลเวล
เนี่ยพี่แครอท
อ๋อมันขึ้นอย่างนี้เลยปกติมันเราต้องปลูกใช่ไหมมันจะเกิดในกระถางอ่ะอ๋อมันขึ้นอย่างนี้เลยคุณผู้ชมแสดงว่าแถวนี้มันมีหมาอยู่เยอะไงแครอทมาเลยแบบว่า
ใช่พี่ ใช่
spawn ขึ้นมานะครับเตรียมทำลูกดอกยาสลบนะครับในการจับสัตว์ต่างๆเราต้องเอ่อ craft พวกกล่องอะไรขึ้นมาด้วยมิวพี่ไม่ได้เรียนเลยว่ะพี่เรียนแต่ engram แบบสูงๆหมดเลย มาแล้ว level up แล้วครับมาเป็น weight แล้วกันนะครับแล้วก็เริ่มเป็นครกครับครกนี่สำคัญมากนะครับแล้วก็อุ้ยมีครกพัดด้วย แล้วก็กล่องครับเออเราใช้กล่องไหม
ใช่พี่ใช้
กล่องต้องใช้เปลือกไม้โอเคเดี๋ยวจามเพิ่มนิดหน่อยหมับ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 มาเลยแล้วครกเนี่ยต้องใช้หินเยอะหน่อยมิวมีหินเยอะปะ
มีเจ็ดสิบพี่
ขอหินหน่อยโหต้องมีหินน้อยจังมีแต่ flint โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยอยู่แถวนี้ก็ชิลนะคือแหล่งน้ำเล็กๆครับพอเราประทังชีพนะครับถือว่าสร้างเนื้อสร้างตัวตรงนี้ไปก่อนโอเคพี่ทำโคกนะเพราะว่าเนื้อเน่าเรามีเยอะครับเราได้จากไอตัวที่เกยตื้นมาเท่ากับตอนนี้เราพร้อมด้วยทรัพยากรอะไรต่างๆ ค่อนข้างพร้อมเลยโอเคครับวางกล่องเมลไม้อะไรอยู่ในนี้น้องนี่เนื้อเน่าโอ้ยเนื้อเน่าไว้ในตัวผมได้นะครับ แล้วก็ครกครับผมจะไว้ตำ นะครับไอ้พวกนี้คือเราจะจำได้เองเลยนะคุณผู้ชมว่ามันต้องใช้อะไรบ้างอะไรยังไงอ๋อนี่เรายังไม่เรียนเรายังไม่เรียนตัว โอ้ narcotic ผมไม่พอครับผม
เดี๋ยวผมคราฟให้พี่
ต้องใช้หก หก engram ว่ะเอองั้นเดี๋ยวพี่เอามาไว้ในนี้ก่อนโอ้แต่เลเวลพี่
ได้ได้
up แล้วนะ ได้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 แล้วมิว
โอเค
narcotic นะครับเดี๋ยวเอาอะไรที่จำเป็นอะโบล่านะครับ narcotic อ่ะครับไว้ครับไว้ นี่อยู่ครับไว้แล้วนะครับต้องใช้เยอะครับผมเพื่อเตรียมพร้อมในการจับสัตว์ต่างๆนะครับจริงๆแล้วถ้าเราจับสามเขาแบบใช้ลูกธนูแบบ narcotic อะผมว่าแป๊บเดียวแต่ว่าเมื่อกี้คือ
เอ้ยเราหาสเต็กไงพี่อาหารยามเย็น
จริงจริงจริงทุย
เนาะ
เหลือเชื่อลูกธนูอาบยาสลบนี่เลเวลเท่าไหร่นะโอ้น่าจะต้องไปอีกหลายเลเวลเลยคุณผู้ชมโอ้ยาวยาวเลยแต่ไม่เป็นไรหาไว้ก่อนเตรียมตัวไว้ก่อนได้รอบนี้เนี่ยเราปรับเซิร์ฟมาแบบเล่นยากจริงๆครับแบบสมดุลมากอะนะครับไม่มีอะไรที่มันเวอร์ไปให้มันเล่นแบบลำบากลำบากนี่แหละสนุกครับ ARK เนี่ยถ้าไปเล่นแบบสบายเกินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยแป๊บๆมันก็จะแบบเบื่อนะครับเล่นได้ไม่นานเล่นแบบไม่รังแกสัตว์มากอะเออได้อยู่อย่างเงี้ยนะตอนนี้เนื้อในตัวผมมีอยู่ยี่สิบกว่าอันก็ถือว่าเยอะนะครับเราแทบจะไม่ต้องไปเบียดเบียนสัตว์เพิ่มเติมเลยโอเคแบตกล้องหมดแล้วครับผม part นี้เดี๋ยวทำบ้านกันต่อนะครับเดี๋ยวมาเจอกัน part หน้าครับผม part นี้ขอบคุณน้องมิวด้วยนะครับถ้าท่านที่ชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สำคัญลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าชื่นชอบ ARK ก็ฝากแชร์เป็นกำลังใจนะครับผมเจอกัน part ต่อไปครับ